สวัสดีนะครับ โอ้วันนี้นี่ได้มาเห็นของใหญ่ถอนมันนะฮะกับ M8540 เสียกริดนิดด่วน นี่ ปกติก็มีแต่ L50 นะครับลงร่องมันนี่ อันนี้ M85 นี่ลงถอนมันให้ดูเลยฮะถอนได้เหมือนกันนะ แต่คัน M85 ยกร่องตัวเองนะครับถอนตัวเองได้อยู่ โอ้ นี่ครับพอดีร่องเลยนะ ไม่เหยียบมันพอดีครับ นี่ระยะห่าง ตามทรงมันพอดีครับ ร่องมันก็ระยะห่างพอดีแล้วรถ ไม่เหยียบหัวมันพอดี แต่เสียดายมากมันไม่ค่อยงอกนะครับตอนปลูก ตายเยอะครับ เลยมันห่างนะ หัวมันก็พอได้ครับ แต่ระยะห่างมันเยอะครับนี่ ถือว่าไม่เขรเนาะแต่ ตายเกิน 50% นะ ส่วนนี้ ตอนปลูกนี้มันแรงนะ ดูครับ ตรงนั้นมีอันหนึ่งนะตรงนั้นอันหนึ่ง ก็ต้องถอนเอาครับ ดีก็ปล่อยทิ้งร้าง ไถเอาดีกว่านะ ได้บ้างครับ ช่วงนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับ 2,000 2,000 นี่เกษตรกรยิ้มได้ครับ แต่ถ้าตกต่ำเหมือนเมื่อกี้นะครับตกไปนี่ 1,300 นะครับ 1,400 นี่โอ้โห มันนานี่ร้องกันเต็มครับ ปีนี้ก็แรงเลยนะ มันแรงครับมันก็ไม่ค่อยได้หัว ราคาก็มาถูกอีกครับนี่มันนาเมื่อกี้ จบเลยครับ ถ้าราคา 2,000 นี่เกษตรกรพอ ลืมตาอ้าปากได้นะฮะ อย่า เนี่ยร่องนี่พอดีเลยครับไม่เหยียบนะครับ เงา ตีสายโค้งเลย
ไหนล่ะหัวมัน
ฮะ
ไหนล่ะหัวมัน
เยอะ ไหนมัน ไหนมันอยู่ตัวไหน <laughs> นี่ โอ้ ตรงนี้นี่มันตายหมด มีฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นมีมันอยู่ โอ้ จิ้งจกร้องเลยฮะ <laughs> จุดจัดตัวเกะแล้วตัวเกะไงนี่ กำลังมาเลยมาคุมงานหน่อย <laughs> สงสัยจะเลิกปลูกมันแล้ว <laughs> ถ้าถูกไม่จวกไม่ตกจังหวะเนี่ยมันเนี่ยยากครับ ยิ่งแต่ต้นมันไม่แข็งแรงด้วยนะ มันชอบตายครับมันสำปะหลัง แต่แถวนี้นี่มีแต่มันสำปะหลังกับป่าอ้อยนะครับทุกวันนี้ป่าอ้อยเรื่องลุกมาเยอะแล้วครับ มีแต่ตะแก่มาเช่านะ ที่ดิน หัวใหญ่ๆ ต้นห่างๆ เดี๋ยวก็หมุนมันนี่เลยอ่ะ หลบก่อน เดี๋ยว เอา
มันหมดไม่เห็นมาสักทีเลย
นี่ตัวแก่มาแล้วเด็ มาแต่เท่าแก่นะ ใครเอามาส่ง หัวใหญ่ๆ มันห่างๆ
ห่างจนตายหมดเลย
<laughs> โอ้เลิกปลูกแล้ว
คนปลูกหวานเพียบเลยโห ครับล่ะ น้ำมันเมื่อไรจะมาหมดน้ำมันนี่
ฮะเท่าแกไปแล้วเลย เอ๊ะแค่มาดูครับไปแล้ว ไม่หมดละมั้ง
ดูเตือนตั้งแต่เมื่อวานน่ะเดี๋ยวดับ
เงียบ